มาวันนี้เรามาดูลักษณะของคนที่เกิดในราศีมังกร แล้วเกิดในวันอาทิตย์ด้วย แน่นอน ราศีมีทั้งหมดสิบสองราศีนะตามจำนวนเดือน แต่ว่าถ้าเจาะลึกลงไปเนี่ย ในแต่ละราศีเนี่ยก็จะมีคนที่เกิดเนี่ยเจ็ดวันด้วยใช่ไหมวันนี้คนที่เกิดราศีมังกรเนี่ยแล้วเกิดวันอาทิตย์ด้วยจะมีลักษณะแตกต่างจากคนที่เกิดราศีมังกรในวันอื่นๆอย่างไร เริ่มจากราศีมังกรก่อน ลักษณะคนที่เงียบขรึม จริงจัง มีเซนส์แรง แล้วมีลักษณะของความสุภาพ นะนอบน้อมแล้วก็มีโลกส่วนตัวสูงนะ อันนี้คือลักษณะราศีมังกร ข้อเสียก็มีนะข้อเสียก็ใช้เงินเก่ง แค้นใครก็แค้นโอ้โหหนักหน่วงเหลือเกินเหมือนกับไม่บรรยะบรรยังเลยนะแล้วก็ กลัวคำวิพากษ์วิจารณ์คือกลัวเสียฟอร์มมากนี่คือลักษณะทั่วไปของราศีมังกรนะ ดาวประจำตัวเขาอะ ทำให้เขาเป็นคนที่หลายต่อหลายครั้งเลยเนี่ยคนอื่นไม่ค่อยเข้าใจ คือ พูดน้อยแต่ทำเยอะ แล้วก็มีความชัดเจนไปเลยแล้วคนอื่นก็ตกใจว่า เอาแบบนี้เลยเหรอทำแบบนี้เลยเหรอไม่ปรึกษาใครเลยเหรอก็เขามั่นใจมากไงเขาเล็งผลเลิศคำว่าเล็งผลเลิศหมายถึงว่า ทำอะไรเนี่ยเอาแบบดีที่สุด แพงที่สุด แรงที่สุดเร็วที่สุด เท่าไหร่ไม่อั้นทำนองนี้ ดังนั้นมันจึงเป็นที่มาว่าคนเกิดราศีมังกรหลายๆคนเลยเนี่ย ทำอะไรเขาเรียกทุ่มทุนนะ ใช้งบประมาณ ใช้ค่าใช้จ่ายใช้เงินเปลืองใช้เงินเก่งไม่ว่าจะใช้ไปแบบ entertain หรือใช้เพราะการลงทุนเพราะว่าใจถึงไงเพราะดาวที่หนุนนำราศีมังกรส่งผลให้เขาเนี่ย จะต้องคิดแบบนั้นทำแบบนั้นพูดแบบนั้นมันจึงกลายเป็นเขาเป็นคนที่เขาเรียกฟอร์มใหญ่แล้วถ้าเกิดใครว่าอะไรก็ไม่ได้นะเออราศีมังกรที่แบบยอมไม่ได้ เป็นคนเปราะบางกับคำวิจารณ์พอสมควร แต่ทีนี้เรามาเจาะลึกกันวันนี้เพิ่มเข้าไปว่า ถ้าราศีมังกร แล้วก็เกิดวันอาทิตย์ด้วยเนี่ยโอ้โห เรามาพิจารณานะ ราศีมังกรตามตำราท่านว่าเป็นธาตุดินพอเรานึกง่ายๆธาตุดินก็แผ่นดินที่เราเหยียบยืนอยู่เนี่ย หนักแน่นมั่นคงใช่ไหม เปลี่ยนแปลงยาก ส่วนวันอาทิตย์เนี่ยเป็นธาตุไฟธาตุไฟเนี่ยนึกง่ายๆนึกถึงคนที่อารมณ์ร้อนใจร้อนอยากได้อะไรต้องได้เดี๋ยวนั้นต้องได้ดังใจต้องได้สมปรารถนาในฐานะที่เป็นคนมีอำนาจต้องได้เดี๋ยวดีที่สุดอะไรสารพัดคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยหนึ่งธาตุไฟใจร้อน สองเป็นคนที่เล็งผลเลิศเข้าไปอีกก็คือทำอะไรต้องดีที่สุดพวกเราเคยเห็นใครที่ เดินเข้าไปในร้านขายของ จะขายอะไรก็แล้วแต่คนขายถามว่า อยากซื้ออะไรทำนองนี้เขาบอก เอาของที่ดีที่สุดแพงที่สุดนั่นแหละ มันเป็นลักษณะร่วมกันของคนที่เกิดในราศีมังกรแล้วแล้วก็เกิดวันอาทิตย์ ดังนั้น นี่คือสุดยอดของคนสายเปย์นี่คือสุดยอดของคนจริงที่พร้อมจะทุ่มเท พร้อมจะทำอะไรก็ได้ให้ได้สำเร็จดังใจปรารถนาทุกประการ เห็นความชัดเจนของคนที่เกิดในราศีมังกรแล้วก็เกิดวันอาทิตย์ไหมแน่นอนเขาไม่ ละล้าละลังนะที่จะ ทุ่มทุนเต็มที่แล้วที่สำคัญคือเขาเนี่ยคาดหวังผลสูงนะ อ้าวถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่เป็นผู้นำเป็นหัวหน้า แล้วเป็นคนเกิดราศีมังกร เป็นคนเกิดวันอาทิตย์ด้วยโอ้โห แน่นอนเลย ตัวเราเตรียมตัวเลยถ้ามีหัวหน้าแบบนี้นะ โปรเจกต์ยักษ์โปรเจกต์ใหญ่งานหนักงานเหนื่อยงานหรูงานที่จะต้อง เล่นใหญ่นะอลังการทำอะไรเนี่ยทำเล็กๆไม่ได้ แล้วก็ต้องโชว์ด้วย ถึงแม้ว่างานนั้นจะต้องใช้ทรัพยากรบุคคล งบประมาณนะสิ่งแวดล้อมอุปกรณ์อะไรเท่าไหร่ก็ต้องหาก็ต้องทำมา แล้วนะ ห้ามมีใคร <laughs> ห้ามมีใครที่แบบว่าบ่น หรือว่าท้อแท้ไม่ชอบเขาจะต้องเหมือนกับว่าทำอะไรให้ แรงที่สุดดีที่สุดดังที่สุด หรือแม้แต่ถ้าเรามีเพื่อนพี่น้องอะเรามีคนรักเลยอะ อือหือ คนรักเกิดมังกร ซึ่งมีลักษณะโลกส่วนตัวสูงอยู่แล้ว ทำอะไรก็เหมือนกับว่า เก็บเอาไว้ในใจเยอะนะ แล้วก็ ต้องได้ดั่งใจเขามากที่สุดเลย แล้วก็ ห้ามทำให้น้อยใจ <laughs> ห้ามทำให้โกรธเนี่ยแล้วผนวกกับเกิดวันอาทิตย์อีกเนี่ย ยิ่งต้อง ปรับตัวเข้าหาพอสมควรถ้าว่ากันตามตรงถ้าให้เลือกระหว่างเขาจะปรับตัวเข้าหาคนอื่นนะ เขาคงเลือกให้คนอื่นเนี่ยพยายามปรับตัวเข้าหาเขาซะมากกว่าเป็นลักษณะคนมีอำนาจคนยิ่งใหญ่คนที่รู้สึกว่าตัวเองอ่ะ มี power มีสิ่งที่ จะควบคุมหรือชักนำคนอื่นได้ง่ายเนี่ยลักษณะคนที่เกิดราศีมังกรแล้วก็เกิดวันอาทิตย์ด้วยนะ เหมือนกับเกิดมา พร้อมเป้าหมายชีวิตที่ยิ่งใหญ่พร้อมวิธีคิดวิธีพูดวิธีการที่จะทำอะไรแบบเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวแล้วที่สำคัญคือไม่ค่อยฟังใครเท่าไหร่นะ <laughs> ใครที่ คิดว่าจะไปทัดทานจะไปโน้มน้าวให้เขาทำแบบโน้นแบบนี้เนี่ยก็ต้องคิดให้หนักเลยนะ ไม่ทำซ้ำนะเขาอาจจะ นอกจากไม่ฟังแล้วก็อาจจะรู้สึก เอ่อเหมือนเราเป็นปฏิปักษ์คือเป็นคนที่จะมาขัดแย้งเขาหรือเปล่าเขาเต็มที่เนี่ยนะเขาอาจจะไม่ได้ยอมเราง่ายๆนะ เรื่องการใช้เงินนี่ขอพูดหน่อย แน่นอนในบรรดาคนสิบสองราศีแล้วก็เจ็ดวันเกิดเนี่ย น่าจะติดอันดับหนึ่งในสิบนะคนที่เกิดราศีมังกรแล้วก็วันอาทิตย์ด้วยนะน่าจะติดอันดับหนึ่งในสิบของคนที่ใช้เงินได้ อย่างอลังการ เราจะไม่พูดนะว่าใช้เงินแล้วคุ้มค่ามากน้อยเราจะไม่พูดเราจะไม่พูดว่าใช้เงินแล้วจะเป็นที่ เกิดประโยชน์สูงสุดในทางธุรกิจหรือเปล่าหรือว่า จะเลิศหรูอลังการที่สุดหรือเปล่าแต่ว่าโดยความตั้งใจของเขาเนี่ย ทุกเม็ดเงินที่เขาลงไปอ่ะ เขาอ่ะ มีความคิดมีไอเดียที่จะต้องทำอะไรก็ได้ให้มันเป็นสิ่งที่สุดยอดที่สุดอ่ะถ้าไล่ไปสุดยอดที่สุดในถิ่นฐานที่เราอยู่สุดเอ่อที่สุดใน ในภาคในประเทศของเราสุดยอดที่สุดในโลกของเราถ้าวันหน้าไประดับจักรวาลได้ก็จะต้องไปที่สุดในจักรวาลนะก็คือ มันจะเห็นว่า จะว่าวิสัยทัศน์หรือความตั้งใจเขามันไปไกลแล้วไงดังนั้นการใช้งบประมาณ การวางแผนการใช้กำลังคนกันที่จะลงเวลาลงแรงไปกับไอ้ความตั้งใจหรือไอเดียนั้นน่ะมันก็เต็มที่ไง เต็มที่ดังนั้นเวลาที่มาตรวจดวงกับอาจารย์เนี่ย ก็อาจารย์เห็นว่าเราเกิดมังกรแล้วเกิดวันอาทิตย์ด้วยเนี่ย อาจารย์ก็ต้องแบบว่า ต้องมีอะไรที่เป็นหลักเป็นโครงให้เรารู้ว่าอนาคตเราอ่ะจากนี้ไปอ่ะ หนึ่งปี นะห้าปีสิบปีหรือว่า จนแก่จนเฒ่าเนี่ย เราจะเจอกับอะไรที่สำคัญบ้างเพราะคนที่เกิดราศีนี้เขาจะมองการไกลเขาอยากจะรู้เขาอยากจะวางแผนชีวิตซึ่งอาจารย์จะจัดการดูแลวางแผนให้ดังนั้นให้รู้ไว้ก่อนล่วงหน้านะว่าคนที่ไม่ว่าจะเป็นตัวเราที่เกิดมังกรแล้วก็วันอาทิตย์ด้วยหรือเพื่อนพี่น้องคนรักที่เกิดมังกรและวันอาทิตย์เนี่ย เป็นคนที่พร้อมที่จะใช้ศักยภาพและวาสนาชีวิตเนี่ยให้ยิ่งใหญ่ให้ใหญ่โตไปในอนาคตได้ดังนั้น มันก็คงขาดเพียงการ รู้และวางแผนว่า เมื่อไหร่เล่า จังหวะชีวิตไหนเล่าที่เราจะต้องลงมืออ่าบางคน มองว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มันอาจจะมาจากความสำเร็จทางด้านการเงินธุรกิจใช่ไหม ก็ต้องไปดูว่าเออไอ้ที่เราเป็นคน พร้อมที่จะทำอะไรแบบ ทุ่มทุนทุ่มเทนะเต็มที่เลยเนี่ย มันจะต้องเริ่มต้นเมื่อไหร่กับธุรกิจอะไร คำว่าเมื่อไหร่นี่ชัดเจนนะเดือนไหนของปีไหนลงทุนเข้าไปหรือว่าเปลี่ยนงานหรือว่าลงธุรกิจลงเงินนะหรือมีการที่จะ ซื้อมาขายไปซึ่งสิ่งที่มีมูลค่าสูงมันซึ่งมันจะตัดสินชีวิตได้เลยอาจารย์ก็จะบอกให้เป็นเดือนและก็ปีที่ชัดเจนนะให้เหมาะสมให้ถูกโฉลกกับคนที่เกิดในราศีนั้นแล้วก็ให้หาจุดที่ดีที่สุดที่จะทำให้เกิดความสำเร็จสูงสุดเพราะพูดไปอีกทีหนึ่งว่าคนที่เกิดมังกรโดยเฉพาะวันอาทิตย์ด้วยเป็นคนที่ทำอะไรต้องเล็งผลเลิศต้องดีที่สุดนะแพงที่สุดดูดีที่สุดมั่นคงที่สุดดูแกรนใช่ป่ะดู ยิ่งใหญ่ที่สุดดังนั้นเนี่ยด้วยคุณสมบัติของราศีมังกรในวันอาทิตย์เนี่ยเกิดมายิ่งใหญ่ ควรค่าแล้วก็คู่ควรกับแผนที่ยิ่งใหญ่เพื่อที่จะไปพบกับความสุขความสำเร็จของชีวิตอาจารย์จะอยู่ตรงนี้คอยดูแลนะแล้วก็คอยแนะแนวทางให้กับคนทุกๆราศีทุกๆวันเกิดแล้ววันหนึ่งเราจะได้พบกันกับการวางแผนดวงชะตาเฉพาะบุคคลขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพบกันในโอกาสหน้า